ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับโค้งสุดท้ายครับมื้อนี้พบพ้อกับ
แฝดอะไรอยู่ตัว
ยายสวยและลุงรวยนะครับเนาะ อ่าซึ่งงวดที่แล้วนี่
สอง สองหนึ่ง
เพิ่นเข่าสามตัวตรงๆครับก็คือ
นี่สอง
สองสองหนึ่ง
นี่สองนี่หนึ่ง
เอาซับโตตี
โอ
สามตัวตรงๆเลยนี่
นี่เอา
้ย
นี่นี่นี่
น้ำกล้วยแฝดนี่
กล้วยแฝด
อืม เฮ็ดจังไดคือได้สองสองหนึ่ง
เฮ้นี่นี่ตัวนี้แฝดสอง
เออนี่ก็แฝดสองแต่ก่อนมันเป็นแฝดห้าบัดนี้
ตัวนี้ก็แฝดสอง
อ๋อ
มันดีดออก
มันดีดออก
มันดีดออกมันอยู่กลางก็เลยเอาหนึ่ง
อืมใส่ใส่ โอ้แต่ก่อนนี่เป็นเป็นแฝดนี่มีหาหน่วยติดกัน
นี่นี่นี่ นี่หาหน่วยติดกัน
แมน
มันก็ดีดอกหน่วยหนึ่ง
หน่วยนี้มันดีดออก
ดีดออกหน่วยหนึ่งตัวนี้ก็สองตัวนี้ก็สองกับสองสอง
หนึ่งโอ้ยเต็มเต็มเลย
หนึ่ง เต็มเต็มดิไม่ <laughs> ใช่สวยกันได้ที่ละ
เมียเมียสวยได้จักบาท
ได้หลายบาทอยู่แล้วได้ห้าสิบหกสิบบาทผู้ที่เรียกสามโต้
งวดที่แล้ว โอ ยสามตัวตรงๆเลยเนาะ
เด็กสามตัวตรงๆ
แมนอันได้ทั้งโตนได้ทั้งเต็งได้ทั้งสองโตนำ
ย่างอยู่นี่ย่างอยู่ที่พระท่านออกนี่คือแฝด
เออ
บ่
แฝดสี่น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 ี่
ตัวนี้ก็แฝดเทือน
แฝดสี่นี่
ตัวนี้
ตัวนี้
อืม
เพราะว่าอันของน้องตอนนี้ออกไปแล้วสามสอง
แฝดสอง ออกก่อนออกออกสามสอง
อ๋อออกไปแล้วสามสอง
ออกไปแล้ว
นี่ของน้องตานี่ ตัวนี้นี่นี่แฝดสี่
อืม ใส่โอ
ใส่สี่
พี่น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 ี่
้อันนั้นแฝดตัวครับเป็นกล้วยแฝดด้วยนะ
นี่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 
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับเป็นกล้วยแฝดเนาะ
นี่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 เออนั่นละ
สงสัยงวดนี้เพิ่นให้ฟังนี่บ่เนาะ
เพิ่นให้ตัวนี้ละงวดนี้
อืม
ตัวนี้แฝดสี่
สงสัยเพิ่นเพิ่นให้ฟังนี่
อ่าตัวนี้แฝดสอง
อ๋อแฝดสองหัวกับสี่บ่สี่สองสมบ่หรือจังใด
อ่า โมโหละ
เบิ่งอีกเบิ่งก็มีแฝดหลายแท้
บ่ฮู้แต่ว่าก็ซื้อน้ำกล้วยนี่ได้แล้วบ่ได้ซื้อน้ำหมองอื่น
อื
ใส่บุ
ม
ใส่บุแล้วนี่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 แฝดอีกนี่นี่นี่
โอ
เออ้
นี่แฝดนี่
แฝดตัวนี้แฝดอีหยัง แฝด
แฝด
แฝดสาม
แฝดสาม
ว่าแฝดสอง
อืม
สองสองหนึ่งสองแฝดก็ได้น้ำเพลินนี่แล้วแม่ตานี่ละ
แฝดสอง แฝดสอง
โอ
เพราะว่าแฝด
้
ได้ก็พอได้ใส่
ได้น้ำกล้วยแฝด
แต่ว่างวดที่แล้วก็ตรงคักตรงแน่เนาะ
มันหายากแต่ได้อันแฝดสี่แฝดหานี่มันหาบ่มีเลยละกล้วยนะ
แม่
อืม
อันงวดนี่จักสี เขาตัวใด
โค้งสุดท้ายนี่เดี๋ยวสิให้ อ่าคุณยายสวยกับลุงรวยเพิ่นสิเฮ็ด พิธีขอแล้วครับให้เพิ่นตีเลขให้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
ตีเลขให้ตัว
อ่าให้เพิ่นตีสิให้ตีเลขให้ตอนนี้เพิ่นก็ กำลังมีเมื่อยอยู่ครับท่านผู้ชมครับเพิ่นมาแต่เฮ็ดสวนเพิ่น
โอ้ยงวดที่แล้วยังว่าอุ้ยเสียดายแห้ง
เต็มเลยยังวะ
อืม
เสียดายแห้งยังอันเพราะว่าเอาหน่อยแห้งโพด
ซื้อหน่อยพุ่นเนาะ
ซื้อหน่อย
กันแม่นั้น ได้เป็นรอยของสีแดงเงิน แม่
เลขสามตัวมันมันหาง่ายๆเนาะ
เลขสามตัว แม่น
แสดงว่าเพิ่นให้โชคอยู่แต่ว่าเฮาอาจสิ
เพิ่นให้โชคดี แต่เฮาก็บ่มีเงินบ่มีเงิน
อืม
เออบ่มีเงินซื้อก็ก็บ่บ่บ่มักซื้อหลาย
ซื้อ อ่าบ่มีเงินซื้อ
อ
น่ะนะ
อ่า
ืม
ก็บ่มักซื้อปานใดน่ะนะเด้อ
ดีแล้วบัดนี้โค้งสุดท้ายก็สิได้ขอเพิ่นเลยล่ะบัดนี้
เอาดอกไม้ก่อน
ออกทุกด้านข้างเนาะครับเนาะ
นี่แฝดสอง
เออเดี๋ยวส่ง
อืม
มีสามหวี
ตะกี้ให้อยู่สามสองเด้อไม่ใหญ่
อ่ะ เออ
สามสองก็ได้อยู่
บ่ได้บ่ได้เอา
บ่ได้เอาโอ
บ่ได้เอา
้
แต่มันออกไปแล้วนี่มีสามหวีกับแฝดสอง ของลูกเพิ่น
อืม เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะ
เขาเต็มเต็มสามสอง
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือกล้วยเมตานีครับที่มาออกลูกประหลาดครับคือออกลูกด้านข้าง ซึ่งงวดที่แล้วครับเพิ่นก็เข่าสามตัวตรงๆนะครับเนาะซึ่งเพิ่นตีจาก อ่ะลูกกล้วยแล้วครับกล้วยแฝด ซึ่งทั้งหมดมีติดแฝดกันอยู่หาหาลูกเนาะ
หาลูกนี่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 หาลูก
เป็นแฝดห้าลูกครับท่านผู้ชมครับ
นี่นี่ตัวนี้แฝดนี่แฝด
อ่านี่เป็นแฝดแฝดหนึ่งอันนี้ก็แฝดนี่แฝดสองแฝดที่ห้า
แฝด นี่แฝดสอง นี่ ที่หานี่เขาดีดออก
พอดี พอดีลูกนี่มันดีดออกมา
ดีดออกมาก็เป็นสองสองหนึ่ง
กัน สองหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเขาจะเข่าเต็มๆนะครับเนาะ
อ่าได้ เอาเต็มเต็มเลยนะ
ครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันแล้วครับว่าโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ อ่าหนึ่งเดือนธันวาครับว่ายายสวยนะครับเนาะ
เออยังอยู่แฝดสี่มัน
อ่าคุณยายสวยกับลุงรวยนะครับเพื่อสิ อ่ะตีให้เป็นตัวใดครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณยายสวยเพิ่นก็ ไปเก็บดอกไม้
ไปเก็บดอกไม้
ธูปเทียนเพื่อสิมาเฮ็ดพิธีขอโชคขอลาภนำไปฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะครับท่านผู้ชมครับก่อนสิ
มาเตรียม ทำพิธีขออยู่
ไปขอโค้งสุดท้ายครับ แม่ตานีครับที่ว่าออกลูกเลงขาเนาะครับเนาะลองมาฟังครับความฝันของคุณยายสวยครับ
เอาถูกเทียนมา
เป็นยังไงคุณยายสวยฝันว่าอย่างไรเกาะ
ฝันว่า ไปทอดกฐินไปทอดกฐินมันมีผู้ประจ้างหมอลำมา วันนี้เขาก็ถามค่าหมอลำ
อืม
มันบ่พอดอกคนว่าคันบ่กฐินอย่างน้อยๆหากองมันค่อยสิพอ
อืม
บัดนี้ทั้งหมู่ทั้งหมู่เพิ่นก็อ่านว่า อันโตก็ออกมาใส่ติล่าให้มันพอออกมาออกมา เอามาเอามาใส่กันบัดนี้
ครับ
เพิ่นว่าเอามาใส่กันกะเอามาติล่าหาหาหนึ่งนั่นเอามาใส่กันให้มันพอเพิ่นว่าซั่น
อืม โอ้ครับ
แต่ว่าคิดว่าฝันดีอยู่เสี่ยงเมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่
ฟันดี
อืม
ฟันดี
ฝันว่าเขาเอาเงินสมัยเก่าๆให้เต็มสองกระเป๋า
โอ้
ก็ว่าฝันดีอยู่
นี่คือความฝันของ
เออ
แต่คืนเดียวกันนั่น
ยายสวยเนาะครับเนาะ
ลุงด้วยกับ ได้ยินเสียงได้ยินแหววอยู่เลยหูแหววเลย
อัน อันนั้นอันอันที่ว่าหาหาหนึ่งนั่นกำลังสิหูเมื่อได้มันแหววแหววเข้ามาในหู
อืม อืม
ลุงด้วยกับแหววคือกัน
ก็เป็นว่าตื่นขึ้นเลย
โอ้นึกฝนมาบอกโชคตัวนี้บ่เนาะ
บ่หู
ของลุงด้วยเขาบัด
อืม
มันกำลังสิตื่นพอดีกำลังหูเมื่อพอดีเขาว่าห้าห้าเขาว่า
อืม โอ
สองโต้คำเดียวห้าห้า
ครับ
ใส่ละสูตรเทียน
อันนี้คือความฝันของคุณยายสวยครับท่านผู้ชมครับ
หมู่หังจ้ากันเตียน
อ่าครับตอนนี้เพิ่นกาได้
นี่คือ
แม่นบ่แม่นเด้อ
ให้เป็นแนวทางให้เป็นแนวทาง
อืม
เออแม่นบ่แม่น
นี่คือความฝันนะ
แม่นแต่แต่ว่างวดที่แล้วที่เขาสามตัวสองสองหนึ่งกับ
สามโตในเขานะแมตานี่ดอก
น้ำแม่ตานีเนาะ
แมตานี่
นี่แหละสิมาขอโค้งสุดท้ายนี่แหละครับ
ให้สามโตเต็มๆเลย
กับแม่ตานีว่าโค้งสุดท้ายนี้เนาะครับเนาะ
ก็บ่คาดคิดว่าสิ ปานนั้นดอกเพราะว่ากล้วยกล้วยมันแฝดหาหน่วย มีแฝดอยู่หาหน่วย
อืม
มันหากับมันบ่มีนะ หาบันไดก็บ่พอดอกแฝดหาหน่วยนั่น
หายากเนาะ
หายาก มันนี่พอดีมันก็ดีดออกมาหน่วยหนึ่งมันก็เหลือครั้งสองครั้งที่สอง
อืม
มันก็เป็น สองสองหาหนึ่ง อืมมันดีดอกหน่วยหนึ่งเป็นสองสองหนึ่ง
อืม สองสองหนึ่ง ครับนี่คือเรื่อง
เต็มเต็มเลยแหละ
ราวของงวดที่แล้วครับ
งวดที่แล้ว
อืมเพิ่นได้สามตัวตรงมื้อนี้ก็เลยอ่ามาตามต่อให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับเนาะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็
อ่า อ่า
ย่างน้ำกลนเนาะครับเนาะ ยายสวยและลุงรวยครับ พูนครับยายสวยผู้ที่ว่างวดที่แล้วเขาตรงๆนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ตามด้วยลุงรวย ก็มาลุ้นกันนะครับว่าโค้งสุดท้ายนี้ครับ แม่ตานีที่ออกลูกประหลาดด้านข้างครับ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภตัวใดครับ
อันอันโตจับได้สองสองของลูกหลวงปู่ทวด
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาถึงบริเวณ
อันบอกจะได้ก็ได้จังสั่นมันสิบ่ถึงแน่บ่จังได๋
อยู่คนละหม่อง <laughs> อยู่คนละหม่องเนาะ
สวนกล้วย
ให้ขยับออกมาอีก
แม่ตานีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ลุงรวยและคุณยายสวยนะครับเนาะเพิ่นก็ กำลังเฮ็ดพิธีปูสาดปูเสือเพื่อสิ ขอโชคขอลาภ
อ่ะหลัง
กับแม่ตานีและก็ลูกสาวแม่ตานีนะครับเนาะซึ่งตอนนี้ก็มาร่วมอยู่นำกันครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่านั่งข้างบน หัวมัน
ครับตอนนี้ก็
จุดจุดแบบนี้ ได้
เป็นบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ โอ้ครับแม่ตานีเนาะครับเนาะ สวยงามตระการตาทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งลุงรวยกับคุณยายสวยครับเพิ่นก็มีความตั้งใจแล้วครับเพื่อสิหาแนวทางเอาไปฝาก เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอาละครับผมก็ลุ้นใจจดใจจ่อแล้วครับว่าโค้งสุดท้ายนี่สิออกมาเป็นแนวไหนครับจะตรงเหมือนกับงวดที่แล้วหรือไม่ครับ ลุ้นกันนะครับเนาะ ครับตอนนี้ลุงรวย กำลังจุดธูป เพื่อที่จะบอกกล่าวแล้วก็ขอ โชคขอลาภกับแม่ตานีครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก่อนสีขาวมาเนาะครับเนาะคุณยายสวยเพิ่นกะได้เล่าความฝันนะครับ ซึ่งท่านผู้ชม อ่าก็นำไปพิจารณาเนาะครับเนาะ ก็คือห้าห้าหนึ่งครับอันนั้นคือความฝันของคุณยายสวยครับ ก่อนจะเข้ามาขอโค้งสุดท้ายกับ แม่ตานีที่ออกลูกประหลาดครับ นี่นะครับออกลูกดัดขางนะครับเนาะโอ้ งวดที่แล้วครับมาตรงคักตรงแน่แท้
สาธุ มื้อนี้สิมาขอโชคขอลาภนำแม่ตานีเด้อมื้อนี้ ให้เปิดโชคเปิดลาภเด้ออย่าสิปิดสิบังเด้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปสิขลตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจกาเมตลุวนะคหเนเคหวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาทาลสลวิสมิยคะกันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาจันวาสาสังโลเมสุนันตุ ธรรมสาวนาคโลยมทันตาธรรมสาวนาคโลยปทันตา ธรรมสาวนาคโลอายัมปทัน ตา สาธุ ขออัญเชิญท่านเทวดาทั้งหลายทั้งแปดทิศให้มาเป็นสักขีพยานเด้อมื้อนี้ ลูกสิมาขอโชคขอลาภนำแม่ตานีเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีก็ดีเจ้าที่เจ้าทางเทวดาอารักษ์ที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ปู่ย่าหรือเจ้าให้เจ้าหน้าผู้แหกงานแห่งก็ดีจะปีจะบังเด้อมื้อนี้ลูกสิมาขอโชคขอลาภ แม่ตานีก็ให้เปิด โชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อให้ลูกให้เต้าเออ
อ่าเปิดโชคเปิดลาภให้ ลูกให้หลาน ให้ เอฟ ซีผู้เพิ่นนั่น
ให้เอฟซีพ้นได้
รับชมรับ อันนี้
ให้ได้ผู้หนาผู้ตากันเด้อบัดนี้อย่าปิดอย่าบัง ให้
ให้มันปังๆคืองวดก่อนเด้อ
ให้ฟังฟังเด้องวดที่แล้วมาให้มันฟังฟังแต่สามโตเจ๋งๆคืองวดที่แล้วมานั่นล่ะ
เจ้าแม่เอ้ย
แม่ก็อย่าปิดอย่าบังได้แม่โปรดภัยลูกเด้อบัดนี้เด้อ บัดนี้ก็ นิมิตให้เห็นเป็น อันใดก็แล้วแต่แม่สินิมิตให้ อย่าปิดอย่าบังได้บัดนี้ โปรดภัยลูก นี่อันใดอันใดก็เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกอย่าได้ ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ไปควรทูหนาคู่หนาคู่ตากัน ให้เพิ่นล่ำเพิ่นรวยให้มีเงิน ไหลน่องท่องไหลมาให้ เอฟ ซี เพิ่นเด้อบัดนี้สาธุสาธุสาธุ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
สิมันสินเด้อ
คุณยายสวยเนาะครับเนาะคุณยายสวยและลุงรวยครับก็ได้ ขอโชคขอลาภกับ
สี
แม่ตานีเนาะครับเนาะ
สีทำกล้วยบ่
อืม
เพิ่นสิให้
บ่เห็นดอกต้องปีกล้วย
อ้าวให้โศกให้หมานเด้
จากอีหยังกะ
อ
ให้สวยมาเด้อแม่เด้อบัดนี้สาธุ
ลูกมาขอโศกขอลาภเปิดโศกเปิดลาภ
อืม คัน ได้สามโตตรงเจ๋งเจ๋งวัดนี่ ลูกก็สิบ่ลืมบุญลืมคุณแม่ดอก เดี๋ยวเอาผลหมากหลากใหม่เก่าย่างเก่าแนวมาเห็นมาถวยแม่ ให้ได้ตึงเจ๋งเด้อแม่เด้องวดนี้ให้ได้กินผลไม้รากใหม่ เขาก็ปีใหม่พอดีโอ้ยเป็นนั้นบ่อึดบ่อยากดอกบัดนี้ สาธุสาธุสาธุ
สุดท้ายครับว่าสิพอ แบบใดว่าเพิ่นสิให้แบบใดครับ
เพิ่นสิให้แบบใด
แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ออกไปแล้ว
เพราะว่า อืม
เออออกแล้ว
สองสองหนึ่งออกไปแล้ว
สองสองหนึ่งออกแล้ว
อืมครับ
ออกแล้ว
พี่เบิ้งทั้งนี้ติ พี่ทั้งแปดสี่ตัวนี้แปดสี่ นี่สี่หน่วยนี่หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้แยกออกมาแล้วนี่ ติ๊กหน่วยนี่
อันงวดงวดก้อนนั้นเพิ่นให้ทั้งข้างบนข้างล่างเนี่ยหน่วยมันนี่ก็ แปดสิบสามหน่วยลูกมัน
อืม
เออนับนับลูกมาแล้ว
ก็บ่ได้นับมันนั้นฝ้าวแห้ง มันเป็นแปดสิบสามหน่วย
อืม
มันนี่ก็เลยมานับ มันนี้มันมีแปดบ่
เออ ทั้งนั้น
แปด
ครับสำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะ
แต่ว่าเอา
เอาแปด
เอาเอาเอากล้วยก้อนหวีกล้วยนี่ไหม
เออ
อืมครับ
กล้วยนี่มีเจ็ดหวี
มีเจ็ดปี
ก็คิดว่าเอาเก่า เก่าเจ็ดเจ็ดเก่า
ครับ อันนี้เป็นสองตัวแล้วเนาะ
สองตัว
สองโต
ครับสองตัวนี่ก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ
มัน ใช้มันมีแฝดเจ้ากัน
นี่แปดสี่
แฝดสี่
เออตัวนี้แปดสอง
แฝดสอง
อันนี้ตัวนี้อีก นี่นี่นี่ติดกันอยู่บ่
ไป
นี่นี่นี่ ทางข้างล่างมันติดอยู่ข้างล่าง
เออติดอยู่มัน
เออแปดข้างล่าง
มันเป็นแฝด แฝดสองหรือแฝดสาม แฝดสองบ่
สองหรือสามเบิ่งขาเบิ่ง
ตาก็บ่ดี ใจเป็นตา แฝดสอง
แปดสอง
ตัวนี้สี่มันบ่
ตัวนี้ก็สองตัวนี้สี่แน่นอน
อืม
อืม สิตีเป็นจังได
ตีเป็น
ตอนนี้พ่อใหญ่รวยกับยายสวยกำลังสิ ตีแนวทางนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณา
ตีเป็น
มันมีจักหวีมีเจ็ดหวีเนาะ
ครับ
เออเจ็ดหวีตัวนี้ตีไปแล้ว
มันตีไปแล้วอ่ะ
เจ็ดเก่า
เจ็ดหวีเจ็ดเก่าเก่าเจ็ด
เก่าเจ็ด
ครับ
มันนี้ตีเอาลูกมัน
ที่ลูกนี่ก็
ที่ที่เป็นแฝดนี่
แปดสี่แปดสอง
สองสองสองสี่
สองสองสี่วะ
อืม
หรือว่า สี่สองสอง สองสี่สองก็ได้
สองสองสี่สอง
อืมเป็นเลขสามตัวเลย
สองสี่สอง แมน
สามโต
สอง สี่สอง
สองสี่สอง
อืมครับ อันนี้คือ
นี่เป็นแนวทางให้ เอฟ ซีเพิ่นไปพิจารณาเบิ่ง
อืม
แสดงว่ากล้วยนี่เป็นกล้วยที่ให้โชคเนาะ
ไม่ป่วยให้โชค
แม่น
ให้โชคมางวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้ง
อีหลี
เขา
เขา
ล่าง
ทั้งบนทั้งล่างอัน
ทั้งบนทั้งล่าง
แปดสิบสามลูก
ลูกลูกมันแปดสิบสามลูก
อืม
อ่า
มันนี้ก็มาเอาตัวนี้วันนี้ตัวนี้หวดก่อนออกอัน
ครับ งวดก่อนออกก็คือสามสอง
ออกสามสอง
เออยายโศกว่าเสือสามสองเด้อไม่ใหญ่คุณว่า
อืม
อันเพราะว่ากล้วยนี่มันเป็นแฝดสองเพราะก็เอาหวีมันตีใส่หวีมันเลย
เข่าเต็มๆเลยเนาะ
แม่นหวีมันสามเพิ่นว่าอันแฝดนี่สองเพิ่นก็ว่าให้เอาสามสองสองสาม
อืม
อืม
ยาสอกแล้วมาเบิ่งให้
เพิ่นว่า อืม
สรุปแล้วก็สิมีเท่านี้เนาะ
ก็สิมีเท่านี้ตัวอยู่ในต้นมันคือสิบ่มีดอกบ่บ่บ่มี
มีเท่านี้ตัวในต้นมีอีกบ่หาเบิ่งเบิ่ง
อืมผลปรากฏให้เห็นบ่ในลำต้น
นั่นตีจังว่า
ลองเบิ่งเพื่อเห็นจากสามตัวแดงจึงครึ่ง ลมพัดมาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ยายสวยนะครับเนอก
อืม
กำลังนะครับพิจารณาเลขในลำต้นครับว่าจะให้หรือไม่ให้นะครับเนาะ หรือว่าจะให้แค่นี้ครับ
เบิ่งบ่
เอ้ยปรากฏออกมาให้เป็นตัวเลขนะเด้อบัดนี้
ว่าว่าเห็นอยู่แล้วมันหังบ่สัตว์
ปรากฏให้เห็นเป็นตัวเลขเบิ่งเด้อบัดนี้ ตามตัวจริงๆเด้อแม่เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุเยอะเยนะสาลิติอุอากาสะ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  อุเยอะเยนะสาลิติอุอากาสะ อุเยอะเย นะสาลิติอุอากาสะอุเยอะเยนะสาลิติอุอากาสะ
ครับตอนนี้ลุงด้วยกับ ยายสวยนะครับเนาะกำลัง
อุเยอะเยอุอากาสะอุเยอะเยอุอากาสะอุเยอะเยอุอากาสะ
อขอจากลำต้นครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ
อุเยอะเยอุอากาสะอุเยอะเยอุอากาสะอุเยอะเย
ลุ้นกันต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
นะสาลิติอุอากาสะอุเยอะเยนะสาลิติอุอากาสะอุเยอะเยนะสาลิติอุอากาสะ
เห็นบ่
เห็นแล้วสิเป็นจังได
ไหน
ต้นนี้เป็นบ่
มันบ่สัตว์
บ่ชัด
ก็เป็นเลขสี่อยู่แต่ยังบ่สัตว์
อืม
แต่ผมเนี่ยไปไกลเห็นเป็นหนึ่งสี่เจ็ด
เย เยนะสาลิติ
สี่เจ็ดบ่
เดี๋ยวจะลองส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับในลำต้นนะครับเนาะ
เยอะเย อุอากาสะอุเยเยอุอากาสะ
ผู้ชมครับเห็นว่าครับเป็นหนึ่งสี่เจ็ด
อืม
เห็นว่าครับท่านผู้ชมครับหนึ่ง เดี๋ยวผมดูใกล้ๆก่อนครับท่านผู้ชมครับ
มันไกลๆ
เป็นหนึ่งสี่เจ็ดหรือหนึ่งสี่สามครับท่านผู้ชมครับ รอสักครู่นะครับเนาะ
ขอเบิ่งเจ้าขอเบิ่ง มันหาเพิ่นให้ โค้งสุดท้าย
แต่ว่าผมว่าชัดเจนอยู่เลย
อืมชัดอยู่บ่
เอา ตัวที่ชัดที่สุดครับท่านผู้ชมครับ
สี่เจ็ด
ถ้าดูไกลๆจะเห็น
สี่เจ็ดมันก็เข้าของเจ้าตอนนั้น
ครับท่านผู้ชมครับ ในลำต้นนะครับเนาะที่ปรากฏให้เห็นชัดๆก็คือหนึ่งสี่เจ็ดครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งสี่เจ็ดครับท่านผู้ชมครับ โอ้คนให้ปรากฏในลำต้น หนึ่งสี่เจ็ด
สรุป
เป็นหนึ่งสี่เจ็ดนี่แหละ เพิ่นให้นะเป็นหนึ่งสี่เจ็ด ท่านผู้ชมเห็น เป็นตัวใดนอกเหนือจากหนึ่งสี่เจ็ดครับก็ให้ คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สิให้ยายสวยกับลุงรวยนะครับเนาะสรุปตัวเลขครับ ตัวเลขโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่หนึ่งครับเดือนธันวาปีหกเจ็ดครับ
สรุปไปเลย
เอาตรงสิครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้าย จาก กล้วยแม่ตานีก่อนนะครับเนาะที่ออกลูกด้านข้างซึ่งยายสวยครับและลุงรวยครับ อ่า
งวดก่อนเธอเข่าข้างบนถึงข้างล่าง
สรุปแล้วเลขสามตัวจากกล้วยก็คือ อ่าสองสี่สองหรือ
สองสี่สอง
เป็นสองสี่สองครับเนาะ
สองสี่สองบันนี้เอาตีเอาน้ำหวีมันนี่กับ กับกล้วยนี่เป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับท่านผู้ชมครับสรุปก็คือเลขสามตัวก็คือสองสี่สองครับท่านผู้ชมครับส่วนเลขสองตัวก็คือเจ็ดเก้า หรือว่าเก้าเจ็ดกับหรือว่าเก้าเจ็ดเนาะเจ็ดเก้า ส่วนเลขในลำต้นที่มองเห็นก็คือหนึ่งสี่เจ็ดครับท่านผู้ชมครับหรือว่ายายสวยมองเห็นเป็นตัวไหนไหม
บ่บ่เห็นเห็นเท่านั้นล่ะ
เห็นเท่านี้เนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับเนาะ อืมชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชมครับ บอกมาล่มพัดครับแสดงว่าเพิ่นให้โชค อ่ะสรุปครับผมสิสรุปครับสำหรับเลขอ่าคุณยายสวยกับลุงรวยนะครับเนาะ เอาเป็นเลขจากกล้วยครับ ของลูกแม่ตานีที่ออกลูกประหลาดด้านข้างครับเลขสามตัวก็คือสอง สี่สองครับท่านผู้ชมครับ และก็เลขเลขในลำต้นครับก็คือหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเนาะส่วนเลขสองตัวก็คือเจ็ดเก้าครับ อ่าอันนี้ก็มี สองหางแล้วก็เม็ดเดียวครับท่านผู้ชมครับ และที่สำคัญครับก็คือเลข ความฝันยายสวยครับ
เออ
อ่าความฝันยายสวยถือว่าฝันว่าไปอ่า
ไปทอดกฐิน
ทอดกฐิน
ไปทอดกฐิน
เออจ้างหมอลำมา
อืม
จ้างหมอลำมาเพิ่นว่าถามว่าอันค่าอันนี้เพิ่นเท่าใดราคาอัน
อืม
เพิ่นมาลำน่ะเพิ่นว่าคันบ่เฮ็ดกฐินหากองบ่ได้ไดเพิ่นว่า
อืมครับ
อันมันก็สิพ่อค่าเพิ่นว่าบัดนี้หมู่เพิ่นก็อีกว่าอีกสองคนน่ะเพิ่นว่า ออกมาใส่ที่ละโตออกมาใส่ให้มันครบเพิ่นว่าออกมาเพิ่นก็ว่า
อืม ครับ
ออกมาเพิ่นก็ว่าอัน หาหาหนึ่งหาหาหนึ่งนี่หูคล้ายๆหูแววแบบว่าสิตื่นแน่บ่ตื่นแน่น่ะแม่
อืม ครับ
ก็ตื่นขึ้นพอดี
อืมนี่คือเลขความฝันของคุณยายสวยนะครับเนาะ ก็คือห้าห้าหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าส่วนในใจก็มักหาหาหนึ่งนั่นล่ะ
อืมในใจคือว่าเลขที่ว่ายายสวยชอบที่สุดก็คือห้าห้าหนึ่ง
แม่น
อืมครับ สรุปเลขความฝันของคุณยายสวยครับ
แต่ว่าเลขเลขกล้วยก็มักอยู่อันเก่าเจ็ดเจ็ดเก่า
อืม
มักอยู่
สรุป ไปเลยเนาะเอาเลข กฐินของคุณยายสวยก่อนครับท่านผู้ชมครับก็คือห้า ห้าหนึ่ง ส่วนเลขจาก นี่นะครับแม่ตานีที่ออกลูกด้านข้างครับที่มาขอโค้งสุดท้ายวันนี้ ที่ได้สามตัวก็คือสอง สี่สองครับท่านผู้ชมครับ และสองตัวก็คือเจ็ดเก้า ส่วนเลขในลำต้นก็คือหนึ่งสี่เจ็ดครับ อ่ะบอกมามันก็สิหลายตัวนะครับเนาะ
มันหลายตัว
แม่นหลายตัว
กสิให้คุณยายสวย อ่ะเจาะครับ
เจาะเลย
อ่ะเจาะว่าความมักส่วนตัวนะเป็นตัวไหน
ความความมักส่วนตัวก็มัก เจ็ดเก้า
เจ็ดเก่าขึ้นลูกคืออ่าเมตานี่เนาะ
แม่น
เจ็ดเก่าแล้วก็เลขความฝัน
ก็เรียกความฝัน
ความฝัน
อ๋อแสดงว่ามักก็คือห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
แม่น
และเจ็ดเก้า
แม่น
ครับท่านผู้ชมครับยายสวยกับวงกลมให้แล้วครับวงกลมให้ครับก็คือห้าห้าหนึ่ง และเจ็ดเก้าครับท่านผู้ชมครับส่วนเป็นสองสี่สองหรือว่าหนึ่งสี่เจ็ดอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเอง
ไป พิจารณา
เพราะว่า
พิจารณาเอาเอง
อ่าสองหางก็คือสองสี่สองกับหนึ่งสี่เจ็ดนี่อ่าพอจะรวยครับแล้วก็ยายสวยบอบอบมักนะครับเนาะ บมักปานไหนแต่ว่าที่มักๆเด็ดๆก็คือห้าห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเก้าครับท่านผู้ชมครับ
สา
สาธุให้
ธุ
เอฟ ซี ได้ ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อบัดนี้
โชคได้ลาภอัน ทั่วประเทศเด้อ
อืมให้มีเงินมีทองเงินไหลนองทองไหลมาทั่วหน้าทั่วตากันให้ลำ
ให้มีเงินมีทองให้ ร่ำให้รวยให้เฮงๆปังๆ
อืม
อันต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ ส
สาธุ
ครับ
าธุสาธุ
ครับวันนี้ผมชินบาร์เบอร์ Studio พร้อมกับลุงรวยครับและก็คุณยายสวยเนาะครับเนาะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
สาธุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอืม